บัดเนี้หันมาฟังก่อนเล่เป็นการแสสำเนียงเทศสาธกเหตุก้าวเล่องพระเดียงขอเทศนาฟวงมูลู ป่าให้ฟังเบิ่งคำก่อนสิหาตอนในนิทานแต่ปฐมมาว่าวาบวันโอ่งปุตโตเจ้าของาอุบัดเกิดถือว่าเลิกกว่าฟันเสียเจ้าตาไป ได้ยินฟ Get <gettable> ้าฮำห่องกำฝฟายกะบินพาดบ่อนพระยาสุดโทเพิ่นนั่งคองเจ้าเมืองอย่างวังเวียงกว้างสุดโทธรรมทรงแทนแสนสะนมนมหนาคันควาสายได้แกว้งเวียง บ่มียากดีดีซอยซื่งหันศานางมาญาเทวีกะเอกองสงกามเป็นมาเหีสียงเงาสาามผู้ย่ ยิงอยู่ในโลกใตบ่มีเสี่ยวเกิงพานังขื้นนี้น้อยนาทัยนี้ละเม็ดน้อยฝันฝันว่ามีมหาพมสีพระองค์ลงแต่ มาจมเตียงพระนางไทยหอไปกะเบิงวางจับสีแก่สีข้างได้ย่อลำกะลวงนี จนว่าตกหอดเพี่แดนนานหิมมาพานบอนเป็นดงกันน่านทิ้นสาธานบอนสา่าง เอาไปวางลงไว้สาละวันห่างหอมปล่อยบันทมอยู่หันข้นนานเนินว่าทอด้หน้อยนึงมีเทพไทยม่วนโมเสาวอับสอน ้าจมเอาบังอน้นได้จากเตียงบันทมข้างเอาไปลงสาลางในสานโนดาจนสะอาดสะอานผิวเกีียงกะพองพันพอสำเร็จแล้วนั้นมีสร้างเพื่อกานี้เย็นวังทวิน nyo nyo ka tua tua kao cha หลวงจากพูกเขากาเดินมาเขียมเขียมพอมาเทียมเทียบไกลแล้วเวียนล้อมประทักสินสะสวงเสียงดังสวดเสียนแถบผู้แตกว่าตตา้ดาบดีนออบอบพ่อข้าวผัดให้บับเข่าสู่ท่อน จากนัน้นน้องนั่งนองสาวมายาสะดุ้งตื่นเล่านี่มิดภาคพืคคค้นในเหตุการณ์เกิดขึ้นด้เจ้าเว้ามันต่อผัวเมื่อหูความโดยทั่วสุดโทเล่าทั้งหอนการมนต์ทำนายสวยความจ๋าแกล หันจึงแบ่งคำเอา,าทุนองผาผู้เมตว่าพระเอื้อจังว่าเหตุดือดหอนย้อนฝันนั่นกระบอเมียม เพิ่นว่าฝันจังสีสีได้แก่บุตรตาเป็นผู้มีบุญญากะเลื่อนคนทั้งขายหมายว่าสมพันกาลิ์สาทรงเดชหอยประเศศใหญ่น้อยสิมาโนจัาเพิ่งพา สูทโทวังเลิดลานสอยเสือนนดววงจิีแม่นว่าสมมาโนเกียดกัไหนความฝันองลาการเวลาเลยลวงทดสมารเต,ต็มเปี่ยมเดือนหกเมฆหมอกฝ้าขึ้นสิบหาดอกคำควรน ไฟสาญาอ่อนหวานสาวสามยาควันคาผ้าลายลวงกระนวงคันหรือทองลาผัวกาบขึ้นห้องนครทองบานพอมว่าผิวยน่องขอ ขึ้นห้องนาคอนทองบ้านพอพ่อประสูตรลูกแล้วพ่อประสูตรลูกแล้วเสียขึ้นของแม่นไว้หารกรุงเทวะทาหานั้นแม่นบ้านพ่อของนางลูกพญา,านอปังกายดสูงเพียงฝ่า พยาตาขาบวลนไปถึงเครืองกึ่งทางเขตที่หอดส่วนลมเพีีนี้อุทธยานใหญ่กว้างดวงใหม่นั้นหลากหลายนางบสสามาใหญ่สเสด็จต่อจนเธอย้อนว่าข้นนางตืง่นกรหวังเหยงทั้งปัน ฟูงเสนาในหันจึงพากันจัดแจงแต่งบอนประสูตรให้บอนตรงได้แม่นห่มหังจัดเพิด้ดานมันกังหองหบตบมือเหลือทั้งสามโลกกากระเดืองดินดอนยาข้าวนั่นยินท่าไทย เมืองสวรรค์นั้นลงโปรดยินเสียงโทษโทษกองขนองหาวกะหื่นหาม นางมาญยาวานัน้นทรงปาคาตนยืนบ่าพ่อนานบุตรตาคอดออกมาข้าวานานองค์จอมทามตอนปราสูตรมานั้นสเสด็จไปจังไอในแน่แม่โยมพ่อโยมแม่ คงสิหูเลือกเสียงจำหันดอกใสใจคือพระองค์ดำเนินออย่างไปได้เจ็ดก่าวก่าวคาถาว่า,วา,า,วาเจ้าว่าตนเฮานี่เลิ่นเลิดศาสตรความเกิดอีกครั้างเฮานั้นแม่นบม่มี ถือว่าในศาสตร์นี่เป็นศาสตร์นั้นไปสุดพูดขึ้นมาโลกกากะเพื่อคนสัตว์ขามนะให้เขาลอยเลยน้ำสองสามกับผนผ่านคืนนิพันบอลแลวความหาย กบปนันลนานะ สางก็ปาลามีพอกันเทสงสามกะยานยาวข้าวกว้างวังหมู่เทวาไทสาธุการนับหมื่นปัตตะเพใหญกว้างกะไว้ปีนปันควาย ผู้เขาลมรวยสวยย่างยอดเจ้าเฮืองยอดเสียงดนตีงันงอบเครื่องดังอันกึกกองเนื่องจากักสาวห่นห่องสวรรค์ท้องงันงองจอมอินท่าลงกับกมพระพมนอมเจ้าอ่อนคำ หมอม้าอยู่น้ําหน้ากันอยู่บ่าด่านสาธุกัน เมื่อขอดบัวต,ตาแล้วจึงเส้นางให้กับตาเจ้ากาบิลเ่ยนทินงควงมเดมตอนแม่นหบห้องต่างกะเป็่งเสียงห้องห้องกูกใส่โยอองสุดท้อวิดากะหาห้องนอกของตอน ตอนเพิ่นกลับขึ้นบ้านมีการสมโพสเสียงกระหดโทดกองประสาเสียแม่นสงพรเพียกวาพวพอเผาอุ่นยากอนจะเลิอนยิ่งเหลือตา เื้อเอาผ้ามาน้าแปดคนนั้นมาพอมนะยอมถทวายพระานไทย่ากุมหานโลกสาสิวสิทธาถาภากันจำเกวัยขันสิเปรนวานั้นในสมแมงปาธนา อยู่ต่อมานั่งมาญาอันแม่น้มกมท่าวได้เจ็ดฟันเลยสิมวย้าการเยนดอกสินทาก่อนสิหมอดหม้อละนาะจมล้ำพันโศกันในเจ้าวาต่อลูกเพงวาคำเมื่อ ของแม่นั่นเป่าแลงบุญของแม่นั่นเป่าแลงย้อนแม่แต่งมาหน่อยคอยอยู่ดีเด้อคำจ้างแมงกำเวียนตอ ย้มเจ้าของเพื่นผ่าแพ้เสือเลืองนั้นคงเลื่อมเสียทัทาเออยเจ้าอย่าลืมพูอแม่เลียงเสียวทองเจ้าเบ่งมาเมื่อได้ยำเข้าปอนประมาณสวเจ็ดวัน มีอันเสียเป็นไปบ่ได้เพียนตาพองหวัวถ้าเบียดาเจ้าเอาเมียสอนผูวหม่ลูกยาเห้ยมให้เขาสิขานดอกดาตีขอให้ลูกเจ้านี้จงเ้าง่ายสอนฟัง แอวนำพระเบิดให้พอเครื่องข้ามนอนข้าแม่ตายกะดูกหลอนให้ทําบุญนุนสงพ่อแม่มีนิสองเกินสุ่วบุญสันฟ้าดอกดิลีลา แม่นห้างกันนั่นแหละนาลูกขา จำนั้นก็เลยขาดใจปียในตอนนี้พุทธาเปาวาหรือว่าประทรมสมโพธเอินว่าพาม่านดาทีวงโคดในสัตตาเจ้าวันเมอ เธอเป็นความเงาสาเศร้า,ากะบินใจเนาอยู่ต่อมาผู้เป็นพอเอาประสายญาโคตามีแม่นาดอกมาเลียงแม่นเบิงเทนบ่มีทุกอยากแขนได้แพงหากทั้งหอมท้อมลูกสายพิสาวตนบ่ใดมีหลายลาว โจนว่ากุม,มันท่าวจะเลื่อนไว้โลกสานางพิมพ์ผ้าอ่อนวันได้เป็นเนื้อคู่คนอยู่ต่อมานาดนองได้ลูกื้อวลาหัวน่างามสมบูรณ์พอเพียงบ่ได้มีแมงแปล ให้กาเสวเสวทวงว่าเพิยมพานันตั้งเทียงปอกของเมืองวบาแทบแทนผัวแก้วนั่นบ่อเครื่องอันนี้คือเหตุเบื้องภาคเรืองศิทธัตธาหรือพระสัมมาตอนพันอุบัติมาโลกดินแดนไต้ อาตมาจังก่อวิเศษก็ได้เทศนาให้ขั้นเป็นก่อนสอนพาถ้าหากมีเวลาบอนเพิ่นบวชสืบสางสิเจ้าเอาอีกเท่อลาง บัดนี้ขอพักอย่างเทศเทศนากอนจบบทตอนพระสัมมาประสูตรการเพียงเนี้ยก็ติดตามตอนหน้าบรรพษาเทือบววจนว่าตาบตเท่าโอโอโอพอ,องเขา สวนินพานันทนาาส